สวัสดีครับ ขออนุญาตเปิด เหรียญพระพุทธไสยาสน์ วัดสุวรรณคูหา หรือว่าวัดถ้ำ จังหวัดพังงา สร้างและปลุกเสกปี สองพันห้าร้อยสี่ โดยเกจิสายใต้มาร่วมปลุกเสก สร้างจำนวนเลิก มีจำนวนไม่มาก พบเจอน้อย เหรียญสวย เป็นเหรียญเนื้อทองระฆัง ราคา เก้าร้อย รวมส่งครับ รับประกันแท้ ขอบคุณครับ เหรียญพระพุทธไสยาสน์ วัดสุวรรณคูหา หรือว่าวัดถ้ำ จังหวัดพังงา ปี สองพันห้าร้อยสี่